สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้ามาสู่รายการรู้อะไรไม่สู้รู้อย่างนี้ครับ
สวัสดีครับ
รายการที่จะไขทุกเรื่องที่นักลงทุนมือใหม่ต้องรู้ควรรู้
และทำความเข้าใจไปกับพวกเราสบายโตะครับ
อ่าครับอ่าการที่จะเล่นหุ้นนะครับก็คือเราก็ต้องติดตามเทรนด์ให้มากๆ
อืม
และคราวนี้มันมีอยู่เทรนด์ตัวหนึ่งคือ Mega Trend
อืม
อยากจะถามพี่สิทธิ์ว่า Mega Trend นี่มันคือเทรนด์อะไรครับ
อ่า ก่อนที่เราเอางี้กันพี่บอกก่อนแล้วกันว่า Mega Trend มันคือ Mega ก็คือใหญ่ Trend ก็คือแนวโน้มใช่ไหมหลักการง่ายๆมันคือแนวโน้มขนาดใหญ่นั่นแหละครับ มันคือดูว่าเศรษฐกิจในตอนนี้แนวโน้มของเศรษฐกิจในปัจจุบันที่เป็นที่เป็น
อืม
ขนาดหลักเนี่ยกระแสหลักของมันเนี่ยมุ่งไปที่อุตสาหกรรมประเภทไหน
ขนาดใหญ่
หรือว่ามุ่งไปที่
ครับ
วัฒนธรรมหรืออะไรประมาณนี้แต่คำถามคือว่าเราจะมาสนใจ
อืม
Mega Trend ทำไม
อืมครับ
นะครับพี่ขออนุญาตบอกงี้แล้วกันว่าการวิเคราะห์เนี่ยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยมันจะมีการวิเคราะห์ประเภทหนึ่งที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะครับซึ่งก็คือการวิเคราะห์แบบ top down approach top down approach เนี่ยมันก็คือการวิเคราะห์แบบว่าจากบนลงล่างก็คือจากวิเคราะห์จากภาพใหญ่ก่อนแล้วก็ไหลไปหาภาพเล็กนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยคุณก็ต้องวิเคราะห์เศรษฐกิจก่อนว่าเศรษฐกิจมันมีแนวโน้มเป็นยังไงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็วิเคราะห์อุตสาหกรรมให้มันสอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจที่เราวิเคราะห์ไปในช่วงก่อนหน้า จากนั้นเนี่ยก็มาหาหุ้นรายตัวให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราวิเคราะห์ไป
อืม
ซึ่งพอเห็นภาพยังว่าการวิเคราะห์ Mega Trend เนี่ยมันก็จะอยู่ในการวิเคราะห์เศรษฐกิจ มันเป็นเพียงแค่ subset ในการวิเคราะห์เศรษฐกิจ
อืมครับ อืม
นะครับซึ่งเราก็จะมาดูว่าการเปลี่ยนแปลงในทางเศรษฐศาสตร์มหภาคเนี่ยในระดับโลกเนี่ยมันจะส่งผลให้เกิดการผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจโครงสร้างเศรษฐกิจยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเราวิเคราะห์ไปแล้วเนี่ยในอนาคตเนี่ยเรามองเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่าโหในอนาคตเนี่ยประเทศไทยเนี่ยกำลังจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุนะเพราะว่าคนจะมีอายุยืนยาวมากขึ้นแล้วก็มีลูกกันน้อยลงหรือในอนาคตเนี่ยคนเริ่มที่จะใช้โซเชียลมีเดียมากขึ้นอะไรอย่างนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือพอเรารู้แล้วว่าทางเศรษฐกิจเราเป็นแบบนี้การวิเคราะห์ในการหาอุตสาหกรรมที่เหมาะสมแล้วก็การวิเคราะห์หุ้นรายตัวเนี่ยมันก็จะทำได้ง่ายขึ้น
ครับ อืม ครับ อืม อืมครับ
โดยสรุปเลยก็คือว่าการวิเคราะห์แบบ Mega Trend เนี่ยมันก็คือการวิเคราะห์ดูว่าตอนนั้นน่ะโลกกำลังให้ความสนใจกับอะไรให้ความสนใจกับสิ่งไหนเราจะได้เราจะได้อาศัยจังหวะทำกำไรในสิ่งที่โลกมันกำลังจะหันไปหาตรงนั้นก็คือพูดง่ายๆคือ
อืม อืม อืมครับ
หา Mega Trend แล้วก็ดูว่าเราจะหาแนวทางทำกำไรจากมันได้อย่างไร
อืม
นะครับนี่คือนี่คือความสำคัญของมัน
ครับ อืมนี่ก็คือความสำคัญของ Mega Trend เลยนะครับ
ใช่ครับ
อ่าใครที่มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Mega Trend หรือว่าเรื่องอื่นก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยครับ เดี๋ยวพี่สิทธิ์จะมาตอบคำถามให้นะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ไปแล้วครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ